เรามาถึงที่บรรยากาศไทยปาร์คนะคะ ร้านขายของร้านรวงมากมายไม่ใช่ส้มตำเอ้ยตำ
ตอนนี้เวลา1 ทุ่มแล้ว แต่ว่าอากาศยังดีอยู่นะคะ
เขาขายถึง3 ทุ่มเขาบอกนะแต่ถ้าร้านไหนที่ขายดีๆก็5 โมงเย็นก็หมดแล้ว
อนำ
บรรยากาศเหมือนบ้านเราเลยรสชาติก็เหมือนบ้านเราอ่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
ได้อยู่แล้วแล้วไม่แพง
เราดู
แล้วก็ไม่ได้ขายแพงนะ
ไม่
5 ยูโร
5 ยูโร2ยูโรนะยูโร
เนาะ5ยูโร 2ยูโรน้ำก็กระป๋องละยูโร
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะมีกล้วยทอด
เริ่มจากฝั่งนี้เริ่มจากฝั่ง
อะไรคะอะไรคะ
มีนี่มีกล้วยทอดนะคะกล้วยทอดไข่นกกระดาไข่เหี้ยไข่หงส์ เยอะแยะไปหมดเลย ที่มาซื้อร้านนี้ใช่ปะ
ไข่นกกระทาอร่อยมาก
นะคะอุ้ยขอบคุณค่ะ
กล้วยทอดก็อร่อย
กล้วยทอดก็อร่อยไข่หงส์
มีไม่ทราบว่ามีสูตรพิเศษอะไรบ้างคะ
พี่เอกแฟนกลับมาเร็ว
มีสูตรพิเศษอะไรบ้างคะ
มีหลายอย่างอยู่ค่ะ
ที่สำคัญแม่ค้าใส่ใจลงไปด้วยนะคะ
ใช่ถูกต้อง
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อชวีบันค่ะ
ชื่อชวีวันนะคะมาอุดหนุนร้านคุณแม่ชวีวันได้นะอร่อยทุกอย่าง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปก่อนนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
เหมือนแฟนคลับ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าอยู่ข้างบน
เจอแฟนคลับเจอแฟนคลับ
เราเจอแฟนคลับเราแล้วนะคะ
ขายกล้วยแขก
ขายอะไรคะ
ขายวันนี้มาขายอะไรคะคุณพี่
ขายนี่เลยค่ะมันทอดจาน
กล้วยทอดกล้วยทอดมันทอด
ตะกี้ไงที่หนูซื้อไปอ่ะ
อุ้ยอร่อยเอาเจ้านี้ใช่ไหมอร่อยอร่อยเมื่อกี้แย่งเขากินอยู่ค่ะ
ไปลงคลิปด้วย
ค่ะอันชื่อ มาเที่ยวค่ะมาเที่ยว2
ค่ะตรงนี้
วันเดี๋ยวพี่จะไปกินอีก
ค่ะ
ขายโจ๊กก็มาไทยปาร์คโดยตรงค่ะคุณพี่
ต้องมาโจ๊กตอนนี้โจ๊ก
ค่ะช่วยฝากร้านเนี่ยค่ะ ชื่อร้านพี่อะไรคะ
ไม่มีชื่ออ่ะชื่อมีเฉยๆ
ชื่อมีเฉยๆชื่อมี
คุณมีค่ะ
ชื่อมีชื่อกับชื่อมีนะคะ อร่อยมากนะคะมันทอดมีชื่อร้านไม่ได้หรอก
กล้วยทอดอ่ะไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
ไปทางนู้นเร็ว
ช่วงนี้มีตำรวจมากวนไหมคะ
ไม่ค่อยมีจ้ะ
ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วไม่มีหลายปีแล้ว
ไปเร็ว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  มีน้ำขายน้ำ ขายน้ำค็อกเทล น้ำ ส้มตำพี่ปุ่นนะคะ
ยังไงส้มตำตะกี้ที่มาซื้อตะกี้สวัสดีค่ะที่มาซื้อที่น้องบีมาซื้อตะกี้ไง
สวัสดีค่ะ พี่ปุ่นใช่ไหมคะค่ะส้มตำพี่ปุ่นอร่อยมากนะคะถ้าใครมาไทยปาร์คอย่าลืมมาอุดหนุนส้มตำพี่ปุ่นนะคะพี่ปุ่นขายมานานแล้วยังคะ หลายเดือนแล้วใช่ไหมคะค่ะรสมือเธอรสมือทองที่สำคัญมีสูตรพิเศษอะไรบ้างคะ
อ๋อใส่ใจค่ะ
เห็นไหมแม่ค้าใส่ใจลงไปยังไงฝากร้านพี่ปุ่นด้วยนะคะตำไทยตำปูอร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอแซงหน่อยไม่ใช่ใส่ใจอย่างเดียวครับนั่งออกด้วย
เออ
อะไรออกนะ
นั่งหอยเข้าหอยออกด้วยลูก
ที่กี้เรามาซื้อเต้าส่วนร้านนี้นะคะ
ไอติมนะคะเต้าส่วนอ่ะ
เต้าส่วนทับทิมกรอบ
แล้วทานเลยนะคะ
เมื่อกี้เรา
เต้าส่วนอร่อยมากแล้วก็ลูกเดือย
ไม่เมื่อกี้คือให้ อะไรนะใส่ถุงมาอะไรนะสีเหลืองๆขนุน
เต้าสวยเต้าส่วน
ใช่ไหมคะ ขนุนใส่ลงไปในนี้ใช่ไหมคะใส่ถูกเราใส่ถูกเราก็ไม่รู้เอ๊ะขนุนใส่ลงไปในไหนคือใส่รวมมิตรอร่อยมากค่ะ
เธอรวมมิตร
ค่ะไปแล้วค่ะคุณแม่
แต่ทุเรียนตะเกียทุเรียนเราซื้อตรงไหน
อ้าวยังไม่ได้ซื้อน้ำแข็งใสแล้วไปได้ยัง
ยังไม่ได้ซื้อ
นี่ไปร้านยำแหนมยำแหนม
ยำแหนมใช่ไหมคะ
ยังไงป้าไหนป้าที่ใส่หมวกนั่นเหรอใช่ปะ
สองสาว
เรื่องไปตามไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้ว
เขาเรียกอะไรสองสาวเล่าเรื่อง
ไปแล้ว
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับเต็มเลยใช่ไหมคะ
แฟนคลับชีเยอะมาก
อัดอยู่ไหมเนี่ย
อัดอยู่ตลอด3 นาทีแล้วเดี๋ยว
ธงไทยไปที่ธงไทย
ขายหนังสือไทยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ขายอะไรคะ ขายก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ขายเย็นตาโฟขายเย็นอุ้ยมีกากหมูด้วยแหละเธอ ค่ะช่วยฝากร้านนิดนึงค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
เจ๊กุ้งไทยปาร์ค
พี่กุ้งไทยปาร์คใช่ไหมคะ
เย็นตาโฟอร่อยเลิศ
แล้วพี่ล่ะคะ
พี่ขายอะไรตำกระเทยหัวโป
กุ้งตัวใหญ่มาก
ส้มตำกระเทยหัวโป
เดี๋ยวก่อนคุณพี่ทำไมถึงใส่หมวกสีแดงคะ
สวย ไม่สวยธรรมดานะคะสวยเลิศเลิศ มาบริต้องกินส้มตำหัวโปกนะจ๊ะ เดี๋ยวมาไม่ถึง
นี่มะเขือเทศนางของนางก็แดงแดงนะ
สดมากนะคะ
สดมาก
ค่ะ
นางปลูกเอง
ใช่ค่ะมีสวน
เห็นไหม
สวยค่ะ
ตำอะไรคิดว่าอร่อยที่สุดคะ
ตำไทยค่ะ
ตำไทย ถ้าเกิดว่าใครมาร้านนี้ต้องทรายตำไทยนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าบอกว่าอร่อยเพราะคุณภาพของสินค้าเป๊ะหมด
สะอาดทุกอย่างอนามัย
เนี่ยแดงมากเลยอ่ะ
สวย
ขอถามนะมะเขือเทศแดงของแม่ค้าแดงไหมคะ
แดงค่ะ
ขอบคุณ
ชนะเลิศค่ะชนะเลิศ
มีมะกอกด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นู่นไออะไรนะทุเรียน
อันนี้ขายเครื่องดื่มเนาะ
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ทุเรียนคงหมดอ่ะ
หมดแล้วล่ะ
เหลืออยู่4 อันอ่ะ
ใช่เหลือไม่กี่อันเอง
เอ๊ะอันนี้อะไรน้ำสีเหลือง
น้ำอะไรสีเหลืองน้ำอะไรเนี่ย
อะไรนะคะ
มังโก้
โกลัสซี่อะไรอ่ะ
มะม่วง
มะม่วง mango อ๋อเป็นน้ำมะม่วงนะคะ
ไม่ใช่คนไทยหรอ
ไม่ใช่คนไทยเวียดนามบางร้านก็เป็นคนเวียดนามนะคะ
อ๋อ
บางร้านก็เป็นคนเวียดนาม
โจรนะซ้ายมือโจร
นี่ผู้ชายข้างหลัง
โจร
ผู้ชายข้างหลังเป็นโจรเหรอ
คนไหน
ใช่เหรอ4 คน 5 คนด้านหลังดูสิแซ่บแซ่บขอบอกว่าผู้ชายเสื้อแขนยาวสีขาวเทสเอใสที่สุดค่ะขอบอก
ทำท่าถ่ายแจนนะ
เทสเอใสเลย
แต่ว่าถ่าย
แต่ว่า
ถ่ายข้างหลังเน้นข้างหลัง
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าหลังจากที่เขาเย็ดเราแล้วเขาจะมัดมือมัดตีนจะจับโยนลงชั้น4หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ
ไปตรงนั้นไปตรงนั้น
เอ้ยมีน้ำพริกมีน้ำพริกน้ำพริก
มีหลากหลาย
โน่นไปดูน้ำพริกเนี่ยมีข้าวแตนไปนั่นน่ะ
นี่มะเขือเทศที่นี่ทำไมมันแดงแดงยักษ์
เนาะสดเนาะ
วันนี้ปลาร้าได้แจ่วใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม
น้ำพริกไก่ทอดเมื่อกี้
อุ้ยตายแล้วปลา
คุณป๊อกซื้อไก่ทอดร้านนี้ใช่ป่ะคะ
ค่ะ
ข้าวแตนข้าวแตน
ใช่ค่ะอันนี้ร้านนี้ก็อร่อย
ข้าวแตนมันมีปลานิลทอดแล้วนั่นอะไรปอเปี๊ยะเหรอ
ปลานิลทอด
ปลานิลส้มตำ
ว่าเดี๋ยวเราไปกับไปหาสาวๆกันก่อน
มาเดี๋ยวไปหาสาวๆกันก่อนนะคะ
มันอย่ามันเดินไปฝั่งนู้นน่ะเจ๊ข้าวหลามขายข้าวหลามเลยไปเจ๊คงเมาสนุก
เออ
เจ๊ข้าวหลาม
ปิดไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยไป
ปิดไปก่อนไป